สวัสดีครับรีวิวตลาดครับ ตลาดมหาราชนะฮะตรงนี้ จังหวัดกระบี่ครับนี่ ทางลานจอดรถชั้นสอง เมื่อกี้ไม่ขึ้นขี้เกียจขึ้นนะ นี่เกาะกลางตรงนี้ นี่โอ้ย เดี๋ยวมหาราชอัปเดต ตลาดนัด มาเดินออกทางนี้ดีกว่า รถจะเฉียว ตลาดสดมหาราชจังหวัดกระบี่ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่อัปเดตเดี๋ยวเราหาของกินในตลาด ฝั่งโน้นเสียงเพลงเจียว ดูฝั่งนี้ก่อน ตลาดมหาราช ถ่าย ถ่ายภาพนิ่งทำยังไง ฮะ ถ่ายภาพนิ่งนี่เหรอ อ่า